สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่ติดใจคอนซาเผยนะครับโดนเปลี่ยนตัวเร็วเหมือนเรียกสติ จาเรลคอนซานะครับกองหลังของสโมสรลิเวอร์พูลระบุว่าการถูกเปลี่ยนตัวตั้งแต่ ช่วงพักครึ่งหลังนั้นมันเหมือนการเรียกสติตนพร้อมบอกว่ามุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ต่อไป จาเรลคอนซานะครับกองหลังของลิเวอร์พูลกล่าวว่าการโดนอาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชของทีมเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งมันก็เหมือนเป็นการเรียกสติตน คอนซาทำผลงานโดดเด่นเมื่อฤดูกาลก่อนจนถูกตั้งคำคาดหวังนะครับว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมได้แต่นัดแรกของซีซั่นนัดเจอกับอิปสวิชทาวน์เขาโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่งหลังจากมีปัญหาการรับมือกับอีกฝ่ายและหลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่ได้ลงอีกเลย แข้งดังในวัย 21 ปีเปิดเผยว่ามันเป็นฤดูกาลที่แข่งขันกันยาวนานผมยังเหลือเวลาอีกทั้งฤดูกาลในการพิสูจน์ตัวเองให้ได้คุณจะบอกก็ได้ว่ามันเป็นเหมือนกับการแตะให้ผมเตือนทุกวันนี้ผมยังตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ในสนามซ้อมมันก็แค่นั้นแน่นอนว่าสำหรับคนที่เป็นนักฟุตบอลแล้วนะมันก็ไม่เคยเป็นเรื่องดีเลยเมื่อถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะเป็นการตัดสินใจของเจ้านายและมันก็จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอีกด้วยเห็นได้ชัดเจนว่ามันได้ผลเพราะเกมนั้นเราชนะดังนั้นผมเลย ทำได้แค่มุ่งมั่นกับตัวเองปรับปรุงตัวเองเดินไปข้างหน้าและ มองไปยังเกมต่อไปเท่านั้นผมยังทำให้ตัวเองพร้อมอยู่เสมอเพื่อที่จะได้ว่าจะได้ลงเล่นไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม ตำนานลิเวอร์พูลชมเปลาะอาร์เนอร์สล็อตปลุกฟอร์มการเล่นของกราเฟนแบร์กเปรี้ยงปร้างอีกครั้ง ไรอัน กราเฟนแบร์กนะครับย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกเมื่อซัมเมอร์ปี 2003 ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในยุคของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูล มาร์ค ลอเรนสันนะครับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตจะทำให้ไรอัน กราเฟนแบร์กกลายเป็นยอดมิดฟิลด์ จากผลงานในการลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีก3เกมแรก ไรอัน กราเฟนแบร์กดูดีมากจนถึงตอนนี้เขามักจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามากกว่าภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปและนี่คือบทบาทที่แตกต่างกันออกไปกองกลางทั้ง3คนล้วนแล้วแต่มีความสามารถมากมายและอยู่ในวัยที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร สิ่งแรกที่อาร์เนอร์สล็อตทำก็คือบอกกราเฟนแบร์กว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีม บางทีนั่นอาจเป็นสิ่งที่เขาต้องการแต่พวกเขายังปล่อยกองกลางดาวรุ่งบางคนออกไปซึ่งผมแปลกใจมาก สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับหลังจบเกมทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์พวกเขาจะเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 4 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มตรงบ้านเรานะครับ พักรักเพื่อรบเทนยุติความสัมพันธ์ลูกสาวกับจูดลอหลังคบกัน 5 เดือน พักรักมุ่งสู่แชมป์เทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับดาวเตะลิเวอร์พูลขอพักเรื่องรักกับไอริสลอเพื่อหันไปทุ่มเทกับอาชีพการเป็นนักเตะเช่นเดียวกับฝ่ายหญิงที่อยากจะรุ่งกับงานในวงการบันเทิง เทนอเล็กซานเดอร์โนนะฮะฟูลแบ็กชาวช่างทองของลิเวอร์พูลยุติความสัมพันธ์กับไอริสลอนางแบบสาวคนสวยเรียบร้อยแล้วโดยเหตุผลเพราะทั้งสองคนต้องการทุ่มเทเวลาให้กับอาชีพของพวกเขาเอง ดาวเตะทีมชาติอังกฤษเนี่ยในวัย 25 ปีคบหาดูใจกับไอริสลอนางเอกชื่อก้องโลกแห่งวงการฮอลลีวูดมาได้ประมาณ5 เดือนโดยความรักของทั้งสองคนดูเหมือนจะไปได้สวยแต่อยู่ดีทั้งคู่ก็ตัดสินใจหยุดพักความโรแมนติกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนสาวของไอริสเปิดเผยถึงเหตุผลที่รองเทนส์กับทายาทคนงามของจูดลอต้องเลิกลากันก็เพราะเขามีเป้าหมายในเรื่องอาชีพเป็นหลักส่วนเรื่องความรักขอพักเอาไว้ก่อนเทนกับไอริสมีช่วงซัมเมอร์ที่สนุกสนุกด้วยกันและมันก็ดีเยี่ยม มากๆเลยทีเดียวแต่ชีวิตทั้งสองคนมันยุ่งจริงๆและยุ่งสุดๆไปเลยทีเดียวโดยเทนมีตารางแน่นเอียดกับฟุตบอลชุดใหญ่ส่วนอริสก็มีงานที่จะต้องเดินทางไปรอบโลกพวกเขาได้มีโอกาสใช้เวลาวันหยุดครอบครัวของเขาเมื่อเดือนกรกฎาคมและพวกเขาก็ไปได้สวย ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เดทกันอีกต่อไปอลิสกับเทนก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเธอประทับใจเขาและมีความสุขที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแต่อลิสเป็นผู้หญิงทำงานและเธอโฟกัสเรื่องความสำเร็จส่วนตัวของเธอ การเป็นแค่วัดสาวที่เป็นแฟนหรือภรรยานักเตะไม่เคยอยู่ในความคิดของเธอโดยเฉพาะการที่รองเทนใช้ชีวิตอยู่ทางตอนเหนือและเธออยู่ในกรุงลอนดอนตอนนี้พวกเขาไม่ได้คบกันแล้วและยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่มีใครโกรธนะระหว่างพวกเขาไอริสมีอะไรหลายสิ่งที่ดีที่พูดถึงเทนมากมายเพื่อนคนเดิมระบุ เวอร์จิล ฟานไดค์อาจเป็นกุญแจสำคัญในการรั้งตัวซาลาห์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โน ฟิลทอมสันนะครับอดีตตำนานลิเวอร์พูลเชื่อว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมหงส์แดงอาจส่งผลให้โมซาลาห์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจฝากอนาคตไว้กับทีมเช่นกัน สัญญาของทั้งสามกำลังจะหมดลงในช่วงฤดูร้อนหน้าสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลหงส์แดงทั่วโลกอย่างไรก็ตามฟานไดค์เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าต้องการอยู่กับทีมต่อไป ทอมสันมองว่าการที่ฟานไดค์ซึ่งเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกและเป็นผู้นำทีมตัดสินใจต่อสัญญาจะเป็นสัญญาณบวกให้กับซาลาห์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โน เห็นว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่น่าอยู่และมีอนาคตที่สดใสโดยเฉพาะภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอร์ สล็อตที่เริ่มต้นฤดูกาลอย่างยอดเยี่ยม ถ้าเราสามารถให้กัปตันทีมของเราเซ็นสัญญาได้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้อีก2คนทำในแบบเดียวกันทอมสันกล่าวแม้จะเป็นเพียงแค่ทฤษฎีแต่มันก็มีความเป็นไปได้สูงเนื่องจากฟานไดค์มีอิทธิพลมากต่อทีมหากเขาแสดงความมั่นใจในอนาคตของสโมสรผู้เล่นคนอื่นก็น่าจะคล้อยตามได้ไม่ยากอย่างไรก็ตามแฟนๆลิเวอร์พูลคงต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างตามที่ทอมสันคาดการณ์กันเอาไว้หรือไม่ โมซาลาห์มุ่งเป้าคว้าถ้วยใหญ่ในฤดูกาลนี้หลังได้พูดคุยกับอาร์เนอร์สล็อตโมซาลาห์นะครับเป็นผู้เล่นระดับแนวหน้าและต้องการคว้ารางวัลระดับแนวหน้าเพื่อตอบแทนผลงานของเขาฤดูกาลนี้ซาลาห์ตั้งเป้าที่จะคว้าถ้วยแชมป์ใบใหญ่กับลิเวอร์พูลในฐานะผู้สนับสนุนเราชอบที่จะชนะในลีกคัพและเอฟเอคัพผู้เล่นก็คงจะดีใจมากเช่นกันหากพวกเขาสามารถยกถ้วยใดถ้วยหนึ่งได้ในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามสำหรับผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกอย่างซาลาห์เขาต้องการถ้วยรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลของสโมสรนั่นก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซาลาห์มีถ้วยรางวัลเหล่านี้แล้วนะฮะอย่างละ1ใบแต่สำหรับผู้เล่นที่จะจบอาชีพในฐานะผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลเขาสมควรได้รับและต้องการมากกว่านี้ในการให้สัมภาษณ์ทางช่อง YouTube ของพรีเมียร์ลีกดาวเตะทีมชาติอียิปต์ซาลาห์กล่าวว่าเราแค่ต้องเดินหน้าต่อไปและพยายามคว้าถ้วยรางวัลใหญ่ๆในฤดูกาลนี้ในฐานะผู้เล่นที่ไม่ได้เติบโตในสหราชอาณาจักรประสบการณ์ฟุตบอลครั้งแรกของซาลาห์คือการชมเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเขามักจะพูดถึงการคว้าแชมป์ยุโรปว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของเขา ความทรงจำเกี่ยวกับฟุตบอลแรกสุดของผมก็คือการพูดการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนักเตะหมายเลข 11 ของลิเวอร์พูลกล่าวกับ 442 นิตยสารฉบับเดือนมีนาคมปี 2018 ผมชอบดูเซเนดินซีดาน ฟรานเชสโก ตอตติ และโรนัลโด ของบราซิลมันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งมากเมื่อคุณได้ยินเสียงเพลงนั้นก่อนเริ่มการแข่งขัน ด้วยการที่ลิเวอร์พูลกลับมาสู่ เวทีสูงสุดของยุโรปในปีนี้ทีมหงส์แดงมีโอกาสอีกครั้งที่จะเพิ่มตำแหน่งแชมป์เป็นสมัยที่ 7 และแม้ว่านี่จะเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูกาลแต่ทีมของอาร์เนอ สล็อตก็แสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถแข่งขันได้ในปีนี้ การพูดคุยกับอาร์เนอ สล็อตของซาลาห์ถูกถามว่าหัวหน้าโค้ชคนใหม่ทำอะไรเพื่อให้เริ่มต้นได้ดีเช่นนี้ซาลาห์กล่าวว่าเราได้พูดกัน 2-3 ครั้งผมคิดว่าจนถึงณตอนนี้ทีมกำลังเล่นได้ดีซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตัวผมเองก็เล่นได้ดีเช่นกัน กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการคว้าถ้วยรางวัลใดๆก็คือซาลาห์จากปีกขวาเขามีส่วนร่วมกับ3ประตูและ3แอสซิสต์จาก3นัดแรกของลิเวอร์พูลแล้ว นักเตะชาวอียิปต์ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 5 ในรายชื่อผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลโดยจำนวน 214 ประตูซึ่งสำหรับผู้เล่นคนใดก็ตามถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งการที่ซาลาห์เป็นปีกยิ่งทำให้ความสำเร็จนี้พิเศษยิ่งขึ้นไปอีกในความคิดของผมมันเปลี่ยนไปมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ปีกในตอนนี้ทำประตูได้มากขึ้นผู้ทำประตูสูงสุดของลิเวอร์พูลอธิบาย ผมจะบอกว่าเทอร์รี่ลีคือคนที่เล่นเหมือนกับซาร่าตีที่ผมดูเขาบ่อยมากแต่เขาเหมือนจะเป็นกองหน้าแต่เขาก็มักจะไปอยู่ทางด้านซ้ายแม้ว่าเขาจะมีสถิติการทำประตูที่สูงมากแต่ซาร่าก็กล่าวว่าเขาจะไม่ได้อธิบายตัวเองว่าเป็นผู้ทำประตูได้ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับหงส์แดงในปี 2017 ไม่นะมันพัฒนามาตามฤดูกาลและตามกาลเวลาซาร่าอธิบายตอนที่ผมอยู่กับโรม่าใน2ฤดูกาลผมทำได้30ประตูตอนนี้ถ้าผมทำได้30ประตู2ฤดูกาลพวกเขาคงจะฆ่าผมที่นี่แน่ แต่ผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลแรกของผมผมได้รางวัลรองเท้าทองคำดังนั้นความคาดหวังจึงยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหากทำประตูได้อีก30ประตูในฤดูกาลนี้ซาลาห์จะแซงบิลลี่ลิดเดลและกอร์ดอนฮอดสันขึ้นสู่อันดับที่3ในรายชื่อผู้ทำประตูสูงสุดของลิเวอร์พูลความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตมุ่งมั่นที่จะกลับสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษและยุโรปด้วยการเริ่มต้นฤดูกาลที่แข็งแกร่งทีมแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่จะแข่งขันเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโมซาลาห์และเพื่อนร่วมทีมต่างมุ่งมั่นที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้นะฮะ สถานการณ์สัญญาของ3ผู้เล่นลิเวอร์พูลสิ่งที่ควรทำก่อนเงื่อนไขและสโมสรทำพลาดหรือไม่ การต่อสัญญาฉบับใหม่กลายเป็นประเด็นร้อนแทนที่การซื้อขายนักเตะในช่วงนี้โดยมีผู้เล่นตัวหลัก3คนของลิเวอร์พูลที่สัญญาจะหมดอายุลงในปี 2025 ลิเวอร์พูลควรให้ความสำคัญกับเรื่องใดก่อน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เวอร์จิล ฟานไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะกลายเป็นนักเตะอิสระในฤดูร้อนหน้าหากลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาได้ทั้ง3คนเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชุดปัจจุบันและเป็นผู้เล่นตัวหลักที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จล่าสุดของสโมสรและคาดว่าจะยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไปภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต อย่างไรก็ตามในขณะนี้พวกเขามีอิสระที่จะย้ายทีมได้ในปี 2025 และแน่นอนว่าทุกสายตาย่อมจับจ้องไปที่สโมสรลิเวอร์พูลและวิธีที่พวกเขาจะจัดการกับการต่อสัญญาใดๆ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องที่สโมสรปล่อยให้สถานการณ์มาถึงจุดนี้กันก่อน ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ คนแรกก็คือแซม ผมเข้าใจสโมสรเกี่ยวกับซาร่านะและในระดับหนึ่งคือฟานไดค์เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเขายังทำผลงานได้ไม่ดีและแฟนๆหลายคนแนะนำว่าถึงเวลาขายฟานไดค์ออกไป สำหรับเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลที่จะปล่อยให้เขาเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายของสัญญา แม้ว่าผู้เล่นอาจจะฉลาดที่จะรอดูว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปอย่างไรในช่วงฤดูร้อนนี้ แต่เวลาที่ลิเวอร์พูลควรที่จะดำเนินการคือในปี 2023 ไม่ใช่ปี 2024 คนต่อมาโจเอนนา มันเป็นสถานการณ์ที่ถูกส่งต่อจากผู้บริหารคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง เนื่องจากผู้อำนวยการกีฬาเปลี่ยนแปลงทุกฤดูร้อน ทุกคนมีความสุขที่จะส่งต่อปัญหานี้ไป ถึงกระนั้นริชาร์ดฮิลและไมเคิลเอเวิร์ตรู้ว่าพวกเขากำลังรับช่วงต่ออะไร และการที่ผู้เล่นยังคงบอกว่าพวกเขาไม่ได้ยินอะไรเลยนั้นน่าตกใจ ในระดับหนึ่ง พวกเขาทำพลาด และการขาดกิจกรรมการซื้อขายนักเตะทำให้สปอตไลท์ส่องไปที่ริชาร์ดฮิลมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เขาทำต่อไปนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ คนต่อมาคือแจ็คอธิบายไว้ว่า ผมต้องยอมรับว่าความคิดเห็นของผมเปลี่ยนไปจากตอนที่ผมได้ยินความคิดเห็นของซาร่าเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ครั้งแรก ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะเป็นความประมาทเลินเล่อจากฝ่ายบริหารปัจจุบัน แต่เมื่อพิจารณาจากระยะเวลาอันสั้นที่พวกเขาทำงานร่วมกัน และตัวแปรหลายอย่างที่มีผล รวมถึงอาร์เนอร์สล็อตต้องการเวลาในการประเมินทีมของเขา ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขายังไม่ได้จัดการเรื่องสัญญา มันเป็นการบ่งชี้ถึงวิธีที่สโมสรปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปรอบๆ เจอร์เก้นคล็อปมอบหมายงานให้กับผู้จัดการทีมมากขึ้นเรื่อยๆ และกับการที่ยอกสมาเก้เข้ามาเพื่อดำเนินการซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะ ในที่สุดก็ดูว่าจะมีเสถียรภาพและเหตุผลเบื้องหลัง และหวังว่าตอนนี้มีข้อผิดพลาดเช่นนี้จะได้รับการแก้ไข ลำดับความสำคัญและเงื่อนไขของสัญญา ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 คนเห็นพ้องต้องกันว่าการรักษาผู้เล่นทั้ง 3 คนเอาไว้เป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่าความคิดเห็นของพวกเขาอาจจะเปลี่ยนไปบ้างเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเห็นพ้องต้องกันว่าเทนส์ อเล็กซานเดอร์โนควรได้รับความสำคัญสูงสุดในการต่อสัญญา เนื่องจากมีความเสี่ยงที่เขาอาจจะย้ายทีม สำหรับเงื่อนไขสัญญา แจ็คเสนอสัญญาตลอดชีพให้กับเทนส์ 2 ปีสำหรับฟันไดและ 3 ปีสำหรับซาร่า ในขณะที่โจเอนาเสนอสัญญา 6 ปีให้กับเทนส์และ 2 ปีสำหรับฟันไดและซาร่าอาจมีตัวเลือกสำหรับฤดูกาลพิเศษหากเขาทำผลงานได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด แซมก็เห็นด้วยกับสัญญา 2 ปีสำหรับฟันไดและซาร่า แต่เชื่อว่าเทนควรได้รับข้อเสนอที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีค่ามากพอที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป ความคาดหวังในอนาคต ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดคาดว่าและคาดหวังว่าผู้เล่นทั้ง 3 คนจะต่อสัญญากับสโมสรในที่สุด พวกเขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดการเรื่องนี้อย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงข่าวลือและความไม่แน่นอนตลอดช่วงฤดูกาล บทสรุปสถานการณ์สัญญาของผู้เล่นทั้ง3คนนี้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับวิธีการจัดการสถานการณ์แต่ผู้เชี่ยวชาญทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าการรักษาผู้เล่นเหล่านี้เอาไว้เป็นสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์การเจรจาสัญญาที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นใจมั่นคงให้กับทีมและหลีกเลี่ยงความวุ่นวายที่ไม่จำเป็นในอนาคต ลิเวอร์พูลเล็งคว้าเอเซ่หากซาลาห์ไม่ต่อสัญญา ตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลค่อนข้างเงียบเหงาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนรวมถึงเอเบลิซี่เอเช่นักเตะดาวรุ่งของคริสตัลพาเลซซึ่งก็เป็นที่ต้องการของแมนเชสเตอร์อีกด้วยและสโมสรชั้นนำอื่นๆในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามหงส์แดงก็ยังสามารถเซ็นสัญญากับเฟเดริโก เคียซ่าและจอร์จี้ มามาดาชิวิลีได้ก่อนตลาดปิด แม้เคียซ่าจะเป็นนักเตะใหม่เพียงคนเดียวของทีมในฤดูกาลนี้แต่ลิเวอร์พูลอาจมีแผนที่จะเสริมทัพเพิ่มเติมในตลาดการขายนักเตะเดือนมกราคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งกองกลางซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับมาร์ติน ซูเบเมนดี้แต่กองกลางทีมชาติสเปนเลือกที่จะอยู่กับเรอัลโซเซดัดต่อไป ล่าสุดมีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเอเซ่โดยเชื่อกันว่าเอเซ่จะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาในสัญญาของเขาที่มูลค่า 68 ล้านปอนด์ซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ในปี 2025 ณ จุดนั้นลิเวอร์พูลจะเข้าใจมากขึ้นว่าทีมของพวกเขาต้องการอะไรเมื่อพูดถึงการเสริมทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากโมซาลาห์ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์จะหมดสัญญาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลและเพิ่งระบุในการให้สัมภาษณ์ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ติดต่อเขาเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ แฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ต้องการให้สโมสรและซาลาห์บรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญาฉบับใหม่ อย่างไรก็ตามหากสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นหงส์แดงจะต้องมีแผนในการแทนที่หนึ่งในผู้ที่ทำประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของสโมสร เอเซ่อาจเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลมองว่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสมหากรายงานเกี่ยวกับเงื่อนไขค่าสัญญาเป็นจริงโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเพลย์เมเกอร์สารพัดประโยชน์ในราคา 68 ล้านปอนด์อาจเป็นโอกาสที่คุ้มค่าแก่การไล่ล่า เอเซ่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอย่างมากและแน่นอนว่าจะเป็นการเสริมทัพที่มีค่าสำหรับทีมลิเวอร์พูลการแทนที่ซาลาห์จะเป็นเรื่องยากและปัจจุบันแทบจะไม่มีนักเตะคนใดในโลกของฟุตบอลที่จะทำเช่นนั้นได้เพียงลำพังแม้ว่าเอเซ่จะเป็นนักเตะที่สามารถเข้าไปอยู่ใน 11 ตัวจริงของทีมส่วนใหญ่ในลีกสูงสุดได้รวมถึงลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 10 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ